สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้รายการ NOPK Channel วันนี้ผมคุณโดมคุณบูจะมาเล่น Roblox map อะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว นี่บูมบอกเชื่อมต่อกัน แล้วคนหนึ่งจะเป็นลูกกอล์ฟคนหนึ่งเป็นไม้ คนหนึ่งตีกอล์ฟโอเค บูอยู่ไหน มาบูมาละเดี๋ยวกูอยู่ขอบขอบฮะปึ๊บตรงนี้เลย อ่ะ บูมา เฮ้ย ตรงไอ้บูมึงตีตรงนะ
กูแบบ
แต่แบบเบาไป แรงกว่านี้บูถ้าแรงกว่านี้ได้เลย มา เฮ้ยทำไมมึงตีตรงยังไอ้บู
ก็คือซ้
เอาก็สี่อะไรวะ กด E เพื่อฮะ E อ๋อ นี่ไงดึง ดึงมาได้อ๋ออันนี้ก็ต้องตีข้ามไปอีกใช่ปะโอเค อยู่ตรงไหนดีบู กูเอาตามมึงเลย
ำอย่างนี้มัน
อ่า ตรงเนี้ยนะอ่าโอ
อ๋อ
เค <laughs> อ๋อ มันยืนตรงๆได้เลยใช่ไหม มันจะได้แบบตีแบบลูกไปถึง
อืม
เฮ้ย เอาเรื่อง แล้วก็กด E E เรียกมา นี่ อ๋อ อันนี้ก็เราก็เดินผ่านได้เลยปะล่ะเฮียตรงนี้ไม่ได้วะบู ตรงนี้กูต้อง มึงต้องตีกูไปวะ มันมันไกลเกินวะโอเค เอาแบบแรงๆเลยนะ แป๊บนึงบู แป๊บนึงนะ ขอแรงๆนะบูเพื่อน <laughs> ขอแรงๆ แรงเท่าที่มึงเคยแรงอ่ะอือหูหูโอเค นั้นตรงนี้ก็ต้องตีขึ้นอีกใช่ปะโอเคแป๊บนึงนะบู ต้องต้องตีชิ่งขึ้นไปปะบูแบบชิ่งกระดอนปุ๊บปุ๊บไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้นะ อ่ะ กูให้มึง ให้กูอยู่ตรงไหน
ลอง ลองมัน
อ่ะลองลองลองอ่ะตรงนี้นะ
ตรงนี้ไหม
โดนไหม <laughs> กูว่าแล้ว เดี๋ยวกูเหยียบเองบูนะอืดเป้งขึ้นไปอือเฮ้ย เอาเรื่อง แล้วก็เรียกเพื่อนขึ้นมา อ๋อ นี่ไง โอเค อุ้ย ด้านล่าง ด้านล่างก็ไปได้นะ แต่เราไปด้านบนเดี๋ยวบู ไป อืม ส่วนเราที่เป็นไอ้บูลูกคนรวยอ่ะตีเก่งจริงได้นะบู
อืม เฮ้ยเคยเหี้ยเลย
อะไร ไอ้บูนี่ไปตีกอล์ฟทุกสัปดาห์เลยนะคุณผู้ชม แบบมีเด็ก ไปเลยบู
รวยนะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมัน
ไปเลย อืม <laughs> ทำไมมันไม่โดนวะ
ยาก ยากเย็นเลย
มันยากเขาตีไม่โดนแหละจริงกูว่าอุ้ยเกือบ เรียกโอเค มาคุณผู้ชม จริงมันก็ไอ้บูพูดยากเหมือนกันแหละมันก็ไม่ยาก นี่อะไรกด R เพื่อ เพื่อไปประตูนั้นฮะงง what คืออะไรวะหรือเราต้องโดดไปก่อนบู เอ้า
ปุ๊บ
มีอะไรนั่งพักจุดนั่งพัก แต่นี่คือมึงต้องตีกูใช่ปะโอเค อ่ะ แล้วมันจะตีโดนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ที่แม่งเล็กจัด เดี๋ยวกูอย่าไปอีกก็ได้บูอ่ะ อย่าไปอีก
เฮ้ยมันหันยากจัง
<laughs> ตีลองได้บูเผื่อโดนไป เฮ้ยโดนเฉยไอ้เหี้ย เฮ้ยหูเกือบล่วง ไอ้สัส เกือบล่วงเดี๋ยว
ดึงออกมาได้
อ้าว ทำไมตายอ่ะบู
พื้นที่อย่างแคบเลย มันลื่นลงไป
อ๋อ
โอ้เริ่มใหม่เลยนะ
เออเริ่มไกลจังวะ มันเป็นโหมดผู้ชมเหรอหรือมันตีกูได้ตรงนั้นอ่ะ
ไม่แน่ใจ
อ่ะลองลองลองอ่ะปู ตีไม่ได้ใช่ไหม
เก็บบอก มันคือหมดแล้ววะ
นี่ โหมดคนดูอ่ะ ถึงปะไม่น่านะกูว่า อาจจะเป็นโหมดคนดูเหมือนที่กูบอกก็ได้
ออกได้หมดไม่ได้
อืม
มัน
<laughs> จะทำทำไมวะ
ไม่ใช่
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจแล้วมันจะทำห้องมาทำไม นะโบ Skibidi dom dom yes
อือ
โอเค เรียกบูปึ๊บ
ยิ้ม
โอเค นมดอม yes yes Skibidi ดีดิมดีดีดิมอันนี้ต้องชิ่งว่ะบูแต่กูงงว่ามันจะชิ่งยังไงต่อวะ มันจะชิ่งขึ้นยังไงต่อ เรื่องกูง้างละ มันต้องชิ่งขึ้น
หรือว่าต้องชิ่งขึ้นตรงนี้
เออนั่นดิ อ่ะมึงง้างตรงไหนกูก็อยู่ตรงนั้นละแล้วนึงบูเดี๋ยวเพิ่งนะปึ๊บ
ลอง
มา เฮ้ยเกือบถึงบูถอยหลังไปอีกได้ปะถอยหลัง
เฮ้ย
อ่ะโอเค เฮ้ยเฮ้ยกดโอเค
โอ้โห
แล้วก็ตีแบบนี่ไงเฉียงขึ้นนี่บูโอเคกูรอมึง
เดี๋ยว
กูรอมึงจัดอ่ะ อุ้ยเป็นนึงบูลูกไหล ดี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 
ชิบหายแล้ว
ถ้าอยู่
หันไปทางนี้
เฮ้ย
อื้อ
ถึงโอเคกดแล้ว แป๊บนึงนะด้านล่าง ต้องตีขึ้นด้านบนใช่ไหมโอเคต้องตีขึ้นด้านบนตรงนี้บู ครับ เอ้า what the fuck <laughs> มันไปโดนได้ยังไงวะ <laughs> ปึ๊บกดโอเค แล้วก็ตีไปทางนู้นนี่ทางขวาบูโอเคกูรอมึงง้างอ่ะเดี๋ยวกู จะได้นี่ โอเคกลายเป็นลูกตรงนี้ ปึ๊บกด R แล้วก็กด E นี่อย่างเซียน แล้วก็ต้องไปไหนโอเคต้องตีเข้านี่บูตีเข้าไอ้ตรงเนี้ยมึงมึงตั้งไปเลยมึงไปตั้งเลย
อ๋อ
เข้าไอ้ช่องช่องด้านขวาเนี่ย ไม่ตั้งรอเลยตั้งท่า
ปึ๊บ
ฮึบเอ้ยกดทันบูลองหลุมนะระวังหลุมระวังหลุม
อุ้ยชี้
โอเค อันนี้อะไรอ๋อตีไป
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ตีปกติ ตีปกติเลยบู เอาแรงๆเลยขอแบบ แรงๆให้น้อง มันจะติดไอ้ขอบนี้ป่าวะ
ถอย อามิฮ่า
เฮ้ยไม่ติด โอเคไม่ติดเอ้ย checkpoint ปะเนี่ย เรียกบูก่อน checkpoint checkpoint หรือมึงต้องตีกูลงไปก่อนมะ
อ้าว
ไม่เกี่ยวใช่ปะ อ๋อไม่เกี่ยวโอเคไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคไม่เกี่ยว กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เฮ้ยวินแดงหิมะแล้วบู วินแดงหิมะ
สี่เนาะ อ่ะเหลืออยู่สองคนเองอะ
อ๋ออ๋อกูกูเก่งไงเหี้ยแม่งคงจะบอกเล่นกันได้ไงวะอะไรเงี้ย
<laughs>
อ่าชิบหายแล้วกูมาติดด้านล่าง <laughs> มึงต้องตีกูชิ่งขึ้นไปวะบู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ากูลองมึงง้างกูลองมึงง้าง เดี๋ยวมึงง้าง มึงก็ตีกู เฮ้ยเออมันค่อยๆข้ามไปก็ได้นี่หว่าโอเค ลองมึงง้างกัน มันชิดไปปะวะบู ตรงนี้ เดี๋ยวถอยหลังมาหน่อย แม่งหลุมอบิดเลยบูเมื่อกี้ <laughs> กูดูมันจะมีพื้นไอสัตว์หลุมอบิดเลยบูมึงตีแรงสุดเลยก็ได้นะกูว่าเอาจริง
เนี่ย ระดับแต่
อุ้ยเกือบแล้วไม่ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนั้นแล้วบู
อีก
ได้ได้ได้กูกดเร็วไป กูกดตก โอเคได้แล้วโอ้สบายแล้วตรงนี้ มึงเลือกที่เลยเลือกที่ตีเลย เดี๋ยวแปลงร่าง สวยๆปอง <laughs> มัน มันสวยมากแล้วนะมันสวยแล้วนะเมื่อกี้ เออ เรียบร้อย easy อันนี้อะไรตีขึ้นไม้นี้โอเค
เย้
นี่กูแปลงบนนี้เลย ตีไปแล้วเพื่อน ง่ายง่าย อันนี้โดดได้เลยวะไม่ได้วะบูต้องตี
ระดับหนึ่ง
นิดนึง นิดนึง กูชอบตรงที่แบบมันกด R แล้วเบรกได้เลยเว้ยไม่ง่ายดีเออมันจะทำให้ง่ายขึ้น กูรอมึงจัดท่า
ระดับหนึ่ง
อ่ะ เฮ้ยอุ้ย แต่ต้องเร็วนะคนกด
ไอ้
ถือกูต้องกด R ต้องเร็วมากอะ
สไปแดง กูไม่เป็นลูกว่าบุเออ
อ่ะต่อไปฝั่งนี้บู ให้มึงตั้งท่านะ โอ้พวกผมตั้งชื่อคลิปไหมผ่านด่านที่คนออก <laughs> อันนี้ต้องงัดปะต้องสูงหน่อย กูกลัวมันเด้งอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ออกไปก่อนออกไปก่อน ไม่ไม่ไม่ work น่าจะตีทะลุไปเฉียงขวาเลย
อ่ะกูตามมึงอ่ะว่ามึงจัด
ตามสิวะ เฮ้ยมันหันยากจังวะเออ
ได้แล้วใช่ไหม
ทีนี้แหละ
อ่ะ อุ้ยอุ้ยอ้าว no แม่งโอ้เอ้า
เอาวะ มีรู้เหรอ
เฮ้ยกูเกิดนี่ เกิดอยู่หลังมึง
เอ้า
เฮ้ยงงเอ้าทำไมอยู่เกิดหลังมึงวะ วะ
เอาช่างมัน
ช่างมันไม่เป็นไรถือว่าผ่านมาแล้ว
ระดับเหลือง ไม่พอเว้ยเฮ้ย
เอาแบบเมื่อกี้ก็ได้เดี๋ยวกูกูกูกด
แล้วระดับแดง
R กูกูกดกด R ให้ทันเดี๋ยวกด R ให้ทันเองเมื่อกี้แหละบูเมื่อกี้ได้ละเดี๋ยวกูกด R ทันเอง
อื้อ
โอเค โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยมันตีเข้าเข้านั้นได้เลยปะไอ้บนนั้นอะ เข้าเข้าไอ้รูรูบนนั้นได้เลยปะโอ้
อื้อ
เฮ้ย
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูมาหยุดมาหยุดอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อันนึงนะโอ้ ลากลากเจ้าของมา <laughs> กูมาหยุดอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ทำยังนะ
เนี่ย
นั่นดิ
เจ็บเป็ด
ต้องตีโอ้ต้องตีขึ้นไปตรงนู้นอะบูฝั่งนั้น
โอ้โห
ตีไปฝั่งนั้นกัน อันหนึ่งอันหนึ่งบูอย่าเพิ่งนะซัดโอเค ได้ละ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้มึงว่าแบบต้องใช้ความแรงเท่าไหร่วะตรงนี้ไม่น่าเยอะเนาะ เหลืองปะ
แดง
แดงอ่ะหมอมึงจะตีไปตรงนู้นเลยเหรอเฮ้ยโอ้ไม่ถึงวะบู เอาใหม่ใหม่
เกือบแล้วก็เฉียดป่ะเมื่อกี้
เฉียดเฉียดเฉียด เดี๋ยวกูลองให้มันแบบเลยไปนิดนึงแล้วกัน เฮ้ยจริงด้วย ไอ้บูมันต้องตีเข้ารูเนี้ยเห็นปะไอ้รูจิ๋วๆเนี่ย
เหลี่ยม
แล้วจะตีเข้าไปยังไงวะไอ้รูน้อยๆนะ
ยากแล้ว
อ๋อหรือมึงก็ตีกูแบบเฉียงขึ้นไปก่อน ตีกูเฉียงขึ้นไปโอเค
เออ
เดี๋ยวกูค่อยไปกด R มันจะติดแล้ววะ ไม่ไงกูว่าแล้ว รวดเร็วทันเจียวนี่
ปึ๊บ
เฮ้ย เนี่ยตรงนี้มุมง่ายกว่าแต่แต่ไม่รู้ว่ามึงต้องตีเบาหรือแรงขนาดไหนอ่ะ เพราะเราเพิ่งเคยขึ้นมาตรงนี้ แล้วกูจะเตรียมกด R ไว้โอเคเฮ้ยได้เอ้า
ปึ๊บ เออ เอ้า ชิบหายละ
เอ้ยเดี๋ยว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 
หยับไปนิดนึง
โอเค
วู้
โอ้ยมึงต้องตีสไลด์กูเข้าไปเลยอ่ะกูไปนึงนะ
เร็ว
โอเค
ด้านล่างมีอะไรปะ
ด้านล่างแม่งโคตรเวิ้งว้างอะเมื่อกี้อุ้ยแต่เป็น checkpoint ว่ะโอเค เนี่ยไปทางเนี้ยบู <laughs> กูดู
โอ้ยแล้วมึงจะโดดไปทำไม
กูติด <laughs> กูติด
มึงดูตัว
obby ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันกระโดดไปได้เลย เหี้ยเอ้ยโอเค มาบู มันมีอะไรยากหรอกคุณผู้ชม เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วบู มีคนอยากลองชิมความ
อืมเดี๋ยวจะเสียจาน
<laughs> ความ ว่ามึงไม่เก่งนะมึงจะเสียจาน
เดี๋ยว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 กูว่าเหลี่ยมเหลี่ยมไม่อร่อยเหลี่ยมไม่อร่อย
อ่ะ
มันจะชิ่งออกขวา
เอ๊ะ
มาตรงนี้ไหม
อือฮึ
น่าจะได้นะ
ได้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  เอ้า ไอ้ไอ้บอกก็ได้แม่งไม่ได้
ห่วย
ไอ้เหี้ย
เออ
รูรูอร่อยครับมันนึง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 
โอ้
รูรูอร่อยอะ เฮ้ยมึงผมมึงเป็นประตูใช่ปะเนี่ยมึงเดินเข้าประตูเหมือนเดินเข้าประตูได้อะ
ได้ได้ได้กูต้องกด R
เฮ้ยบูกูอยู่ในรูนี้
ติด R
ไอ้ชิบ
กูติดรู
ไอ้บูทำไงทำไงดีไอ้บูตีได้ปะ ตีตีกูออกไปได้ปะ เดี๋ยวกูเรียก กูเรียกมึง แล้วมึงก็ตีกู บูหัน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 มา
โกง
ไอ้ไอ้ตี เฮ้ยจะออกแล้วบู มันต้องเฉียงไปทางนู้นอะทางทางนั้นอะ ไอ้กูรู้ละบูกูรู้ละเดี๋ยวกูเรียกมึงอะมาทางนี้ดีกว่า นี่นี่ เรียกมึง อ่ะบูมา ตีกู เนี่ยเออ
มึงต้องตีไปไหนนะ
ตีทางนี้ทางนี้ใช่ใช่ทางนี้เฮ้ยบูจะถึงแล้วนิดนึง เดี๋ยวแขนมา แขน ยี่มันไม่โดนได้ไงวะ อันหนึ่งนะ อันหนึ่งหรือไอ้บูอยู่ตรงนี้อ่ะบูมึงอยู่ตรงนี้นะอ่ะมึงตี เฮ้ยทำไมมึงตีกลับมาทางนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยโอเค
รูนั้นมีอะไรวะ
โอเค โอเคออกมาก่อนออกมาก่อน
เดี๋ยว
โอเคออกมาก่อน
เอา ออกเลย
เออ ออกมาเฉย คืออะไรวะ
จังหวะเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบูมันบอกว่าทางเนี้ยไม่ใช่มันต้องไปทางนั้น ถึงจะถูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิ มันก็ไม่ต่างกันนะกูว่า เออเราไปทางนี้ถูกแล้วบูเดี๋ยวมึงมึงเซตห้าไปเลยเดี๋ยวเป็นลูกบอลทีหลัง มันเซตยากจังวะ มันเซตบนนี้ได้ไหมบูมึงว่ามึงตีถึงไหมถ้าตีจากตรงเนี้ย
เนี่ย ถึงแต่ว่าท่ามันจะหวานหน่อย
เออ <laughs> มันจะเสียวใช่ไหม มันจะเสียว
มันจะเจียวอะเสียเจียวมากเลยแป๊บนึงนะ
อะไร อะไรก็ได้ที่ไม่ติดในรูอ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้ได้ไหม
ข้าม
อ่ะลอง test รอรอดูมึง
ไม่ได้
test กัน
เฮ้ยท่านี้
เฮ้ย ว่าได้เหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกดเร็วไปโอ้ย
โหมหลันโอ้
โอ้โหเกิดดีโอเคละคุณผู้ชม
เรื่องโอ้โห
<laughs>
เกิดไกลนะ
โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับผม ก็ถ้าอยากให้รับชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามพวกผมเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย